โอ้โห Honda รุ่นกลางนะฮะหรือเรียกชื่อเต็มๆว่า CBR 650R นะ สภาพแม่งโคตรสวยเอาตรงว่าสีแดงแรงฤทธิ์เอางี้ว่ารถแต่แรงไม่แรงนะ สีแดงไว้ก่อน แต่ตัวนี้โคตรแรงนะฮะ โอ้โห 200 ขึ้นนะโอ้สวยจริงแรมแอร์มาเรียบร้อยนะฮะอย่างหน้าหลังเต็มๆนะ สภาพแม่งรถโคตรสวยเลยเห็นปะพอเป็นของ SC แม่งสวยๆเลยยางหน้าหลังเต็มๆนะ เป็นรถที่บอกว่าโคตรแรงนะ เป็นเครื่อง 650 แบบว่าสภาพแม่งสวยๆ ไปไหนใครๆก็เห็นนะ เป็นรถที่บอกว่าแม่งสวยจริงอ่ะสวยจริง ตัวนี้นะปี 2020 นะ พี่ลองคล่อมดูนะ พี่สูง160นะเผื่อคนไหนบอกว่าพี่ครับ ผมไม่ได้สูงมาก ผมเป็นคนตัวเล็กขับได้ไหมคล่อมได้ไหม เป็น CBR 650R นะเห็นปะสวยๆเลยนะ เสียงแบบเพราะๆเลยเห็นปะคล่อมได้เลยนะไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่านี่พื้นมันสูงนะสองข้างปกติมันจะถึงเนี่ยปลายเท้าถึงเลยนะเห็นปะ ประมาณนี้เลยรถไม่สูงมากนะครับนี่นะสวยจริงและเป็นรถที่บอกว่าตอนหมอบขับก็เป็นรถที่บอกว่าขับในเมืองก็ได้ ขับไกลๆก็ดีนะฮะนี่นะ ผมบิดติดมือจัดเห็นปะ บิดนิดเดียวคือติดมือCBR 650R นะครับตัวนี้เป็นปี 2020 นะฮะอ่ะ ผมรู้ว่าเพื่อนๆและ FC บอกว่าพี่ครับราคาเท่าไหร่ครับ พูดของดีของ CBR 650R เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ราคา 230,000 เท่านั้นนะฮะ ปี 2020 นะสภาพสวยๆแบบนี้เลยโคตรเนี้ยมาเอาง่าย ตัวนี้ 230,000 เท่านั้น เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณน่าจะไม่ผิดประมาณ 5,000 ปลายๆประมาณ 5,800 5,900 65 ปี ใครที่บอกว่าอยากได้ CBR 650R รุ่นกลางก็แนะนำให้มาเล่นรุ่นนี้เลย ไม่ใช่ว่ามีคันเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาไม่ว่าจะเป็นสีดำไม่ว่าจะเป็นสีแดง ตัวนี้เรามีครบจบที่เดียวนะ เอาง่ายว่ามาหา BOY จบทุกอย่างนะ หรือว่าใครที่บอกว่าอยากได้ซื้อสดซื้อผ่อนแนะนำให้รีบโทรมาพี่เด่นโดยตรงได้เลย เพราะว่าร้านของเรามีบริการคือจัดส่งฟรีทั่วประเทศ และมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นสัญญาทั่วประเทศ และทำให้พอค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนค่าภาษีพรบเราต่อให้ครบไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่ว่าจะการ service น้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อเย็น น้ำมันเบรกนะฮะเราเปลี่ยนให้ทุกอย่างนะเอาง่ายว่าเปลี่ยนมีคลิปทุกคลิปและยางหน้ายางหลังทั้งหมดเกิน 50%เราเปลี่ยนให้ฟรีนะ และเช็คระบบไฟเราผ่านในวันรับประกัน1เดือนเต็มไม่จำกัดกิโลแม่งโคตรคุ้มอ่ะใครที่บอกว่าอยากได้รถบิ๊กไบค์มือสองให้นึกถึงร้าน BOY นะฮะวันนี้ไม่มีอะไรมากเจอกันใหม่นะครับ